ไปขาย กิโลเท่าไหร่
พี่น้อง ปีนี้ปีเก่าเด้อ สวัสดีปีเก่า ต้อนรับปีใหม่มื้ออื่น ขอให้จงรวยๆ กันทั่วหน้า ยายก็มาถ่ายคลิป ย่างไปนำถนนในหมู่บ้านนี่ล่ะ ย่างไปถนนในหมู่บ้าน ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ สวัสดีปีใหม่ ขอให้เจริญเจริญกันทุกคนเด้อ หยังก็ได้ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยกันทั่วหน้า ทุกๆ คน โอ้ย มีแต่บ้านหลังงามๆ เนาะ แต่ข้างในมันเป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง มันทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ข้างในก็เป็นตาอยู่หมด บ้านไผก็ได้ ตะรถตะลา คนหยุดไปปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คนหยุดกลับบ้าน ผู้บ่กลับบ้านก็ไปเที่ยว ยายบ่ไปเที่ยวไสดอก อายุมันหลายแล้วมันเมื่อย ห่วงแต่นอนพักผ่อน นั่งพักผ่อนอยู่บ้าน เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฒ่าแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใด ปีหน้าก็สิเฒ่าตื่มไปอีกเด้นี่ บ่แล้วเด้ส่ำนี่ <laughs> มันยังสิเฒ่าไปหน้าอยู่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เฒ่าไปเรื่อยๆ เฒ่าแล้วก็สิเฒ่าอีกอยู่ บ่แม่นเฒ่าเท่านี้ สุขสันต์วันปีใหม่ แต่งบ้านสวยจังเลย พากันเฮ็ดหยัง
จะลงยายเขาขยะ บ่ได้เมือบ้านนำเขา
บ่ไป ย่างนำเขาบ่ไหวดอก เขาไปเที่ยว
ไปคำชะโนดอยู่น่ะ
เขาไปคำชะโนดอยู่ ย่างบ่ไหวแล้ว แต่ส่ำนี้ก็สิหงายหลังแล้ว ย่างบ่ไหวแล้วพี่น้อง สิย่างบ่ไหวแล้ว ย่างบ่ไหวแล้ว อยู่บ้านก็ดีแล้วล่ะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน อย่าไปให้เป็นภาระเขาเนาะ บ่ต้องไปเป็นภาระลูกเต้า ส่ำนี้ล่ะ หลับตาไปไสเฮาก็เห็นหมดแล้ว หม่องใดก็ได้ เพราะว่ามันไปมาพอแฮงแล้ว ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ไปซะ ผู้เฒ่าแล้วก็เห็นหลายแล้ว เนี่ย ในหมู่บ้านก็สวยงามพี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้านดี รักษาหน้าบ้านไผบ้านมันเด้นี่ ว่าบ่มีคนเข้ามากวาดขยะเด้ ต้องรักษาเอง สวัสดีลูก ยายไปปากซอยลูก จะไปไหนล่ะ เซาฮ่มเซาทางไปนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อสิย่างมาฮอดเฮือน สิย่างฮอดเฮือนฮอดบ้าน มีเสียงเพลง จอดก่อน เสียงเพลง มีเสียงเพลง เจ้ากินปีเก่า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ขอให้รวย ขอให้รวย